นิสัยคนเจ็ดประเภทนี้ควรหลีกให้ห่าง ข้อหนึ่งหน้าไหว้หลังหลอก คนที่หน้าไหว้หลังหลอกนะคะ ต่อหน้าคุณเนี่ยพูดอีกแบบหนึ่ง เขาจะพูดให้คุณเชื่อใจตายใจ แต่ลับหลังคุณเนี่ยทำอีกแบบหนึ่ง คนแบบนี้คุณไม่สามารถจะเชื่อใจเชื่อถือเขาได้ และไม่มีทางรู้ได้เลยนะคะว่าสิ่งไหนเนี่ยเขาพูดจริง สิ่งไหนเขาพูดเท็จ ทางที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าคุณคบกับคนแบบนี้ คุณควรที่จะ say goodbye หลีกห่างจากคนแบบนี้จะดีที่สุด แล้วชีวิตคุณเนี่ยจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ข้อสองเฝ้าแต่อิจฉา คนที่เฝ้าแต่อิจฉาคนอื่นเนี่ย คนแบบนี้จะเป็นคนที่ มีแต่ความทุกข์ชีวิตเขาเนี่ยไม่มีความสุขสักทีนะคะ เพราะว่าใจของเขาเนี่ยจะขาดแคลนอยู่เสมอ และเมื่อไรก็ตามที่ใจของเขาขาดแคลนจะเป็นเหมือนไฟที่เผาไหม้ในใจของเขา อย่างเช่นนะคะ เพื่อนร่วมงานคุณ เพื่อนคุณหรือว่าญาติพี่น้องคุณ เขาอิจฉาที่คุณได้ดีกว่าเขา เขาอิจฉาที่คุณรวยกว่าเขา เขาอิจฉาที่คุณเนี่ยมีสามีดีกว่า เขาอิจฉาที่คุณเนี่ยสวยกว่า อิจฉาหมดทุกอย่างเลย ดังนั้นคุณควรหลีกห่างจากคนขี้อิจฉาจะดีที่สุดนะคะ ข้อสามมัวแต่นินทา คนที่ชอบนินทาคนอื่นเนี่ย เขาจะเห็นด้านเสียของคนอื่นอยู่เสมอ แต่ไม่เคยมองกลับมาดูตัวเองว่าตัวเองมีด้านเสียหรือเปล่า ตัวเองเนี่ยดีเสมอดีที่สุดนะคะ คนแบบนี้จะชอบจับกลุ่มนินทาคนอื่น และถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในกลุ่มคนแบบนี้นะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่ขี้นินทาเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะคะ ดังนั้นไม่อยากให้ชีวิตตกต่ำย่ำแย่นะคะ ควรออกจากคนที่ชอบนินทา เพราะว่าการนินทาว่าร้ายคนอื่นนะคะ เป็นพลังงานลบ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยนินทาคนอื่นอยู่เสมอเนี่ย คุณจะดึงสิ่งต่างๆที่เป็นพลังงานลบเหมือนกันเนี่ยเข้ามาในชีวิตของคุณ ข้อสี่นะคะ คุยโวโอ้อวด คนแบบนี้น่าปวดหัวมากๆเลย ถ้าคุณอยู่ใกล้เขาจะคอยคุยโวโอ้อวดว่า อุ๊ย เขามีสิ่งนั้นสิ่งนี้ เขาทำสิ่งนี้ได้ เขานู่นนี่นั่น เพื่อต้องการที่จะอยู่เหนือคุณและให้คุณเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเขานะคะ คนแบบนี้คบแล้วเสียพลังงานมากๆ แล้วรู้สึกว่าไม่มีความสุขที่อยู่ใกล้คนแบบนี้นะคะ ข้อห้านะคะ หาเรื่องเดือดร้อนมาให้เสมอ คนแบบนี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีความสุข เขาจะหายเข้ากลีบเมฆไปเลย คุณไม่สามารถที่จะเห็นหน้าเขาได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีปัญหา เขามีความเดือดร้อน เขามีความทุกข์เนี่ย คุณเป็นคนแรกนะคะ ที่เขาเนี่ยจะเป็นคนที่โทรหาคุณ อุ๊ย ช่วยหน่อย นู่นนี่นั่นมีปัญหา นู่นนี่นั่น คนแบบนี้คบแล้วเนี่ย คุณเนี่ยปวดหัวแน่นอน เพราะมีแต่เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับคุณเสมอนะคะ ข้อหกนะคะ ไม่รักษาน้ำใจ คนแบบนี้จะเป็นคนที่ชอบพูด ไม่รักษาน้ำใจคนอื่น ไม่คิดว่า เอ้ย ถ้าการพูดแบบนี้คนอื่นเขาจะเสียใจหรือเปล่า และไม่คิดเลยว่าจะทำให้คนอื่นเนี่ยแบบว่าต้องเสียน้ำตาหรือว่าเสียความทุกข์ คนแบบนี้จะชอบพูดแบบ ข่มพูดแบบไม่รักษาน้ำใจ ดังนั้นเราไม่ควรที่จะคบกับคนแบบนี้นะคะ ข้อเจ็ดกลัวเราได้ดี คนแบบนี้จะคอยขัดขวางคุณทุกวิถีทาง เพราะว่าเขาไม่อยากเห็นคุณเนี่ยได้ดีกว่าเขานั่นเองนะคะ คนแบบนี้คุณคบไปแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเขาไม่เป็นเพื่อนที่จริงใจ แล้วก็ไม่เป็นมิตรที่จริงใจนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือนะคะ คนเจ็ดประเภท เจ็ดนิสัยที่คุณควรหลีกห่างให้ไกล เซกูดบาย แล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะมีแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ แล้วก็มีพลังงานบวกเข้ามาในชีวิตของคุณมากมาย มีแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ